สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันได้กดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะนานแล้วเราไม่ได้มาทำห่อหมกข่าวนะคะมีหัวข้อใหม่ๆมามากมายวันนี้มาห่อหมกข่าวกันนิดหนึ่งแล้วกันค่ะเป็นอะไรที่สั้นๆง่ายๆแต่อาจจะต้องอธิบายกัน ยาวๆค่ะ
Je sais que tu peux faire.
ค่ะ ที่ ปูปปับ ค่ะที่จริงดิฉันคิดว่าจะ ได้หยุดพักสักทีเพราะว่าหลังจากที่ ทำพิซซ่าเองที่บ้านกินกันเรียบร้อยแล้วก็ ดื่มตามปกตินะคะก็คิดว่าอยากจะพักผ่อนแต่ปรากฏว่าไปเจออะไรตรงนี้แล้วก็มานั่งขำตรงที่ว่า ใหม่ชรวรรณเนี่ย ได้ เชื่อดิฉันนะคะว่าใหม่ชรวรรณไม่มีอำนาจจะเข้าไปค้นเอง แต่คนที่แจ้งความดิฉันเนี่ยเขาสามารถจะขอให้ตำรวจ ค้นประวัติในการเกี่ยวกับคดีอะไรของดิฉันได้น่าจะมาจากใครบางคนที่ไปแจ้งความดิฉันไว้ก็มีตั้งแต่ นายแต่ นายมนูนะคะนายเสือ นายอิสระส่วนนายนาทีเนี่ยดิฉันไม่มั่นใจว่านายนาทีได้ไปแจ้งความดิฉันหรือเปล่า สี่คนเนี้ยคนที่เคยแจ้งความดิฉันเนี่ยสามารถที่จะขอให้ตำรวจค้นประวัติอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ส่งไป ให้กับใหม่ชรวรรณ ถ้าเราเห็นภาพตอนแรกฉันก็งงๆเพราะเห็นมีคดีที่พระประแดงด้วยนั่นก็คือค้นประวัติว่าดิฉันเคยโดนแจ้งความโดนร้องเรียนอะไรบ้างนะคะพระประแดงเป็นคดีของอัจฉริยะคุณจะเห็นไหมคะตามที่ดิฉันพูดเป๊ะเลยว่าคดีนี้สั่งไม่ฟ้องสิ้นสุดแล้วนะคะ แล้วก็มีที่สำคัญก็คือว่าเขาพูดถึงคดีของกกตูมเน้นมาเป็นคดีแรกของกกตูม ที่ นางสมควรเนี่ยไปแจ้งความดิฉันไว้โดยที่ลูกชายเนี่ยพาไป ทีนี้ ใหม่ชรวรรณก็สรุปออกมาให้เห็นชัดเจนดิฉันพูดมาพักหนึ่งแล้วว่าคดีเนี้ยอัยการสั่งไม่ฟ้องมันจบแล้ว พูดมาหลายครั้งก่อนหน้าที่ใหม่ชรวรรณจะเอาหลักฐานมาเปิด ดิฉันมั่นใจว่า นายนรินทร์เนี่ยไม่พูดถึงเป็นเพราะแบบนี้นะคะก่อนหน้านั้นกูจะเอาหมายจับกูจะเอาหมายจับ ใหม่ชรวรรณก็เลยเอาออกมาว่าคดีเนี้ย สิ้นสุดแล้วอัยการสั่งไม่ฟ้องจบแล้วตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องก็ยังเหลือคดีที่ขอนแก่นกับชัยนาทแล้วก็เขาบอกว่าก็ยังมีคดีของอิสระกับนทีอยู่ก็รอดูค่ะรอดู แต่ที่ฉันอยากจะบอกมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ขำมากก็คือว่า หลายคนในคดีนี้ที่แจ้งความดิฉันเนี่ยทุกคนพยายามจะขอออกหมายจับ แล้วก็ได้รับการปฏิเสธจากศาล ทุกคนพยายามอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นคุณมนูที่ขอนแก่น คดี ไอ้ไหลคดีคนนั้นคนนี้ ก็พยายามที่จะขอออกหมายจับแล้วก็ได้รับการ คือ เพิกถอนไม่อนุมัติให้มีเอาเป็นง่ายๆว่ามีการขอออกหมายจับแล้วศาลไม่อนุมัติหมายจับให้อย่างที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานว่า สองหมายแล้วจะต้องมีหมายจับหมายจับต้องมีไอ้ที่พูดกัน อันนี้ต้องขอบคุณใหม่ชลวันที่เอาความจริงความตรงมาพูด ไอ้ที่ตรงเนี่ยคดี ของ ไอ้ไหลตรงแน่คดีที่ขอนแก่นก็น่าจะตรงว่ามีการขอออกหมายจับแต่ศาลไม่อนุมัติแล้วตอนนี้ก็ส่งไปที่อัยการแล้วตั้งแต่เดือนมกราก็ต้องรอดูกันค่ะรอดูกันดิฉันก็ แล้วแต่ดุลพินิจของ เจ้าพนักงานนะคะว่าไงก็ว่ากันอย่างนั้นในส่วนของดิฉัน จะไปสู้หรือไปสู้ก็เป็นสิทธิ์ของดิฉันในส่วนเจ้าหน้าที่ถ้าท่านจะทำตามหน้าที่ของท่าน ดิฉัน ไม่ปฏิเสธ ท่านมีสิทธิ์ทำค่ะแต่ดิฉันบอกไว้ก่อนเลยว่าคดีใดก็ตามที่คนที่ฟ้องดิฉันถ้าถึงที่สุดแล้ว มีการสั่งไม่ฟ้อง ดิฉันไม่ฟ้องกลับใครทั้งนั้นค่ะ แล้วทุกคนเจ็บปวดมามากพอแล้วเป็นยูทูบเบอร์แล้วด่ากันไปด่ากันมาตั้งข้อสังเกตกันไปกันมาอย่างนี้ ดิฉันว่ามันก็เหนื่อยมันก็หนักพอแล้วและในส่วนของ งานของกระทรวงยุติธรรมของเจ้าหน้าที่ทั้งหลายท่านก็เหนื่อยพอแล้วไอ้คดีที่ ฟ้องกันไปฟ้องกันมาอย่างนี้ดิฉันคงไม่ทำค่ะใครจะว่าป๊อตใครจะว่าอะไรว่าไปเลยค่ะสำหรับดิฉันเอาความสุขใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าจะอย่างไรอย่างคดีของคุณยายเนี่ย ดิฉันไม่มีทางทำร้ายคุณยายอย่างนั้นได้อย่างเด็ดขาดไม่ทำค่ะ เคยบอกไว้แล้ว แล้วก็คิดตามนั้นไม่ทำแต่ดิฉันเสียดายอย่างเดียวเพราะว่าไอ้ไหลเนี่ย มันจะเอาหมายจับมาใส่แกงหน่อไม้มีความรู้สึกว่าโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำให้ไอ้ไหลนี่อดแดกแกงหน่อไม้ก็น่าสงสารนะคะแต่มันเห็นได้ชัดว่าใหม่ชรวรรณ กล้าเอามาพูดแบบนี้ก็คือมีการเหมือนกับเหยียบหน้าไอ้ไหลกันเล็กๆเพราะว่าดิฉันพูดมานานแล้วว่า ไปตามที่คดีนี้เป็นยังไงไปตามซิเป็นยังไงแล้วดิฉันก็พูดมาก่อนหน้าที่หมายชัยวันจะเอาออกมา เอาหลักฐานออกมาเนี่ยก็คือ อัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วก็เป็นอย่างที่ดิฉันพูดจริงๆนะคะ ทีนี้ส่วนหนึ่งถ้าถามว่า ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นอวตารเอาข้อมูลส่วนตัวของดิฉันออกมาอย่างนี้ผิดไหมผิดค่ะ ดิฉันสามารถจะสืบค้นได้ว่าใครเป็นคน เอาออกมาบ้าง และโอกาสที่ใครจะส่งให้ใหม่ชรวรรณ ตรงนี้ดิฉันมองว่า น่าทุเรศสำหรับคนที่เป็นอวตารแล้วอ้างว่าตัวเองที่ทำนั้นเป็นเรื่องดี คุณกำลังประจานคนอื่นโดยข้อมูลส่วนตัว มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายค่ะ แต่ดิฉันคงไม่ไปวุ่นวายไปเอาอะไรเพราะดิฉันถือว่าข้อมูลเหล่านี้มันคือข้อเท็จจริงสำหรับดิฉันนะคะ คดีต่อไปจะเป็นยังไงขึ้นกับดุลพินิจของ เจ้าพนักงานแล้วแต่ท่านค่ะ ดิฉันไม่ไป วุ่นวายแล้วแต่ท่านจะตัดสินใจในส่วนของดิฉันจะไปรับทราบหรือไม่รับทราบ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ดิฉันนะคะจะมาบอกว่าอียานมึงป๊อตทำไมมึงไม่ไป บอกตรงๆค่ะเรื่องของกู เรื่องของคนอื่นดิฉันยังไม่ไปยุ่งมึงจะไปสู้ไม่ไปสู้เรื่องของมึง เรื่องของดิฉันตรงนี้ ดิฉันหยุดไว้แค่นี้แต่ขำตรงที่ว่าไอ้ไหลจะหน้าแหกไหม ที่ใหม่ชาละวันเอาออกมาชัดเจนว่า มึงไม่มีน้ำยามึงบอกมีไกด์ คดีสิ้นสุดแล้วเป็นจริงนะคะ <coughs> ส่วนในบางคดีที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีทั้งคดีที่ดิฉันฟ้องคนอื่นคดีที่ฉันแจ้งความคนอื่นไว้ดิฉัน เรียนทนายตั้มไปว่าตั้มไม่ต้องตามให้ป้าแล้วนะพอแค่นี้ดีกว่าคือ พอถึงจุดหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า เราจะฟ้องกันไปฟ้องกันมาก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเดือดร้อนเขามีงานอีกเยอะแยะมากมายต้องทำเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะไม่เอาอะไรใครทั้งสิ้นเอาที่ตัวเองสบายใจ แต่ถามว่าการออกมาเปิดเผยของใหม่ชาละวันครั้งนี้หลายคนสบายใจไหมคะคนส่วนมากจะบอกว่าวิทำไมทำอะไรอียานไม่ได้เลยเหรอคำตอบของใหม่ชาละวันเป็นอะไรที่ดูถูกดูหมิ่นช่องอื่นๆมากโดยเฉพาะช่องจันทร์ศรีค่ะ ถ้าดิฉันเป็นจันสีอีธานหรือนายเอ็ม จะรู้สึกหน้าชา เพราะโดนอวตารไอ้เข้อย่างใหม่ชาละวันเนี่ยตบหน้าดังฉาดใหญ่คือมีคนไปคอมเมนต์ว่ายังมีอีกคดีหนึ่งนะของอียาน ที่จันสีแจ้งที่ลำปาง ใหม่ชาละวันตอบเลยว่า ตามคดีเนี่ยไม่มีนะ ตามที่เสิร์ชมาเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นจันสีที่พูดอะไรเนี่ยเป็นการขี้โม้มากกว่า อายไหมคะจันสีเจ็บไหมคะคนฝั่งเดียวกันคนที่มีอคติเกลียดสาวิตรีเกลียดอียานเหมือนกันเขากล้าพูดเลยว่าจันสีขี้โม้ แล้วพอถัดมาภาพที่สองเนี่ยเขาก็อธิบายว่าในช่องของจันสีเวลาพูดอะไรนะคะ ให้เอาสองหาร คือเชื่อได้อย่างมากแค่ครึ่งเดียว ฝั่งเดียวกัน ตบกันขัดขากันขนาดนี้ เรียกว่าจันสี ชื่อเสียงของจันสีที่ทำมาวันนี้โดนไอ้เข้ตบฉาดใหญ่ไม่มีเหลือจริงๆค่ะว่าจันสีมีความเชื่อถืออย่างมากก็แค่ครึ่งเดียว สิ่งที่จันสีพูดจันสีโม้อะไรทั้งหลายเชื่อไม่ได้อันนี้ออกจากปากใหม่ชาละวันนะคะคนที่เขาเป็นพวกเดียวกันพร้อมที่จะขย่ำสาวิตรีแต่เขาก็ขย่ำจันสีไปด้วยว่า ช่องจันสีเวลาพูดอะไรเชื่อไม่ได้ค่ะ ค่ะนอกจากจะตบหน้าจันสีแล้วใหม่ชาละวันยังตบหน้าทุกๆคนด้วยการบอกว่าไอ้พวกนี้มันโง่เพราะมีคนบอกว่าอย่างนี้อียานมันก็คงจะเถิดเทิงเทิงบองด่าคนได้อีกเยอะทำอะไรมันไม่ได้ ใหม่ชาละวันก็บอกว่ามันมีวิธีคือไอ้คนแจ้งความถ้ามันฉลาดนะมันไม่เป็นแบบนี้หรอกนี่แสดงว่ามันโง่ไง ถึงทำอะไรดิฉันไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณลองดูนะคะว่าทำไมตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะสิ่งที่เขาไปแจ้งความนั้นน่ะ มันเป็นความผิดจริงหรือไม่อย่างที่ดิฉันชี้แจง ไปว่า เรื่องของคุณยายสมควรเนี่ยดิฉันไม่ได้ด่าคุณยายสมควรแต่ดิฉันพูดและวิพากษ์วิจารณ์ไปตามตรงว่าการที่คุณยายสมควรเอามาทำแบบนี้และการที่คนว่าดิฉันว่าดิฉันจะฆ่าจะทำร้ายสาวิตรี ดิฉันก็ตอบไปแค่ว่าดิฉัน ถูก ยกให้เป็นแม่นอกไส้คนเป็นแม่ ไม่ฆ่าลูก ดิฉันไม่ทำอย่างที่คุณยายทำหรอก ดิฉัน คือบุหลันบัณรสีไม่ใช่สมควรหลับโพนี่คือคำจริงๆที่ดิฉันพูดแล้วดิฉันก็ได้อธิบายดิฉันไม่ได้ไป รายงานตัวตามหมายเรียกแต่ดิฉันได้มีการติดต่อแล้วก็ทำหนังสืออธิบายไปว่ามันหมายความว่าอย่างไรดิฉันมองว่าการที่คุณยายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ลูกสาวตัวเองในทางที่เสียหายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่คุณแม่เราให้ชีวิตเขาควรจะทำดิฉันเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าดิฉันไม่มีทางทำอย่างนั้นกับสาวิตรีได้ก็แค่นั้นเอง มันถึงมีการสั่งไม่ฟ้องหลายคนอาจจะมองว่าดิฉันไปวิ่งเต้นเลยหรือเปล่าถ้าทนายตั้มยังอยู่ทนายตั้มคงโดนว่าไปวิ่งเต้นให้อีหยาน โชคดีที่ทนายตั้ม เจอปัญหาของตัวเอง หลายคนก็คงรู้ว่าทุกอย่างดิฉัน ไม่ได้ต่อสู้อะไร อันไหนที่ติดต่อชี้แจงได้ดิฉันก็ชี้แจงให้เข้าใจว่าสิ่งที่ดิฉันพูดหมายถึงอะไรหลายๆอย่าง ให้เจ้าหน้าที่พิจารณาเองอย่างในกรณีของคุณมนูดิฉันก็บอกแล้วว่าดิฉันไม่ได้ด่าทออะไรยังห้ามปรามซะอีก แต่เตือนสติ FC ว่า ให้ไปดูด้วยตัวเองดีกว่าและพิจารณาเองเพราะเราไม่รู้มันตรวจสอบไม่ได้ว่าใช่คนเดียวกันไหมดิฉันเพียงแต่บอกว่ามันมีความคล้ายคลึงในหน้าตา ดิฉันเองยังพยายามที่จะยับยั้งไม่ให้เลยเถิดไปถึงลูกกับภรรยาของเขา แต่ถ้าคุณมนูคิดว่าดิฉันละเมิดก็แล้วแต่สิทธิ์คุณมนูถ้าเจ้าหน้าที่เล็งเห็นว่าดิฉันทำผิดจริงก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่ค่ะส่วนดิฉันจะไปหรือไม่ไปสู้ อันนี้แล้วแต่ตัวดิฉันนะคะ เป็นเรื่องที่ดิฉันเองอยากพูดมากนะคะถึงผู้กำกับโจ้หรือดิฉันจะเรียกว่าคุณโจ้ เมื่อคืนดิฉันนิ่งคิดแล้วก็ระลึกถึง ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วดิฉันนิ่งแล้วก็ ส่ง ต้องเรียกว่าอะไรล่ะส่งสมาธิไปถึงคุณโจ้ว่าคุณโจ้ คุณหมดกรรมหมดเวรแล้วนะ ขอให้คุณสบายใจ จากนี้ไปคุณไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เจ็บไม่ปวดแล้วยังไงก็ขอให้คุณ ได้ไปในที่ที่คุณพึงจะได้ไปในที่ที่คุณชอบ ดิฉันสะท้อนใจเรื่องคุณโจ้อาจจะเป็นเพราะว่า ทนายตั้มเข้าไปมีส่วนมากในเรื่องนี้นะคะ เพราะหลายคนก็นึกถึงมีการพูดถึงอย่างไอ้คางโมก็พูดถึงแล้วเป็นห่วงทนายตั้มเหมือนกันอะไรอย่างนี้ คือ ดิฉันมองว่าถ้าไม่มีทนายตั้ม คนที่คุณโจ้เอาถุงดำครอบหัวเขาก็จะไม่ได้รับความยุติธรรม ผู้ชายคนนั้น ที่ถูกถุงดำครอบหัวได้รับความยุติธรรมแล้วคุณโจ้เองก็ได้รับโทษทัณฑ์ ได้รับการกำหนดโทษแล้วดิฉันมองแยกอย่างนี้นะคะว่า คนที่ถูกคุณโจ้กระทำเขาได้รับความยุติธรรมแล้วหากมีใครกระทำคุณโจ้ดิฉันก็ขอให้คุณโจ้ได้รับความยุติธรรมเช่นกัน ขอให้มีการชี้แจงออกมาให้ชัดเจน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณโจ้ ไม่ได้ เป็นเพราะว่าอะไรยังไงดิฉันถือว่าคุณโจ้ก็ได้รับการตัดสินแล้วแล้วเขาก็รับในโทษที่เขาได้ทำแล้ว แต่การที่คุณจะคิดว่าไอ้นี่มันเลวไอ้นี่มันฆ่าคนแล้วเราจะทำอะไรกับมันก็ได้อันนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ มันไม่ใช่ คุณโจ้ เขาได้รับโทษของเขาแล้วก็ต้องปล่อยให้เขารับโทษไปคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ทำร้ายเขาหรือถือว่าเขาอยู่ในสภาพที่ต่อสู้อะไรคุณไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะจัดการ คุณโจ้ได้ ดิฉันหวังว่าความยุติธรรมของชายที่ถูกคลุมถุงดำ ได้รับการเรียกร้องโดยทนายตั้ม และคนคนนั้นก็ได้รับความยุติธรรม หวังว่า คุณโจ้เองจะได้รับความยุติธรรมด้วยเช่นกันจะมีคนเรียกร้องความยุติธรรมให้คุณโจ้ ดิฉันหวังอย่างนั้นจริงๆค่ะในส่วน ของคุณโจ้ คุณ สิ้นไปแล้วก็ขอให้มี ความสุข จิตวิญญาณสงบแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนบนโลกมนุษย์ไป ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าแล้วทำไมดิฉันชอบไปล้อไปย้ำกับไอ้พวยมันก็เป็นการล้อเล่นค่ะบอกตรงๆเลยว่ามันเป็นการล้อเล่นมันเป็นความสนุกความห้าวเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้กับชัยพลขึ้นมาจริงๆดิฉันก็พร้อมจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ชัยพล เพราะถ้าเขาโดนกำหนดโทษได้รับโทษตรงนั้นแล้ว เราก็ต้องให้เกียรติเขาให้เขารับโทษของเขาไป เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป เรียกว่าตัดตอนแล้วคิดว่าเขาเป็นคนผิดแล้วเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้ตรงนั้นไม่ถูกต้องค่ะ อันนี้ดูไว้ขำๆนะคะบังเอิญช่องของส้มโอเด้งขึ้นมาแล้วเห็นว่ามีการร้องเพลงดิฉันก็เลยเข้าไปฟังแล้วแวบหนึ่งเขาหันกล้องไปเราก็จะเห็นดูเหมือนจะเป็นงานแต่งงานนะคะเป็นงานแต่งแล้วก็มีการตั้งวงคำนวณเลขกันข้างหลังหันไปปุ๊บดิฉันก็พยายามจ้อง พยายามจะซูมว่าเอ๊ะคล้ายๆตาชาญ <laughs> ดูคล้ายๆตาชาญแต่คงไม่ใช่ละค่ะดูหนุ่มกว่าแต่ก็มันเป็นจริงๆเรื่องราวมันเป็นวิถีชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเพียงแต่ว่าคือตัวส้มโอเองก็พยายามพูดหันกล้องมาทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวเห็นเขากำลังจะเล่นเลขอะไรกันอยู่ <laughs> มันเป็นอะไรที่เรียนที่ความรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันก็ยิ้มได้เนาะเจอเรื่องเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องสารพัดพอมาเห็นภาพนี้เบนกล้องไปปุ๊บโอ้โหข้างหลังกำลังจั่วจั่วยังเมามัน แต่ภาพแบบนี้นะคะ ถ้ามีคนจะแกล้งกันเนี่ยมันเอาไปได้เนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าใครไลฟ์สดอะไรอยู่ก็ระวังระวัง save คนข้างหลังหน่อยเพราะถ้ามีการแกล้งกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ไอ้สิ่งที่เอามาเนี่ยมัน สามารถจะเอาไปทำร้ายคนที่กำลัง ฝึกเลขคณิตคิดไวคิดเร็วกัน เป็นไปได้นะคะ ก็ สำหรับดิฉันเห็นแค่เป็นเรื่องขำๆแล้วก็เตือนให้ระวังว่าต่อไปถ้ามีในงานมีอะไรอย่างนี้ขอความกรุณาอย่าแพนกล้องไปนะคะเพราะไม่งั้นคนที่ ถูก กำลังลำพัดอยู่อาจจะเดือดร้อนได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะฝากไปถึงนายนรินทร์หลาโพที่มีการพูดในครั้งหนึ่งแล้วก็เสียงของขาหมูบอกไปว่าระหว่างอียานกับกูไม่จบแน่ๆมันเป็นความแค้นส่วนตัว ต้องร้องเพลงนี้ไหมคะ Catch me if you can ทันทันทันละทัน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  ทำอะไรฉันได้บ้าง ถ้ากระจอกก็หุบปากไปนะไหล <gasps> อยากกินแกงหน่อไม้จังเลยอ่ะทำยังไงดีล่ะอยากกินแกงหน่อไม้แต่หมายจับไม่มาโอ้มันแย่มากเลยอยากกินแกงหน่อไม้ <laughs>